สรุปผลการดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านยางตะพาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 สรุปผลการดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านยางตะพายตั้งอยู่เลขที่ 77 หมู่ 3 ตำบลบึงบัว อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 115 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ปัจจุบันมีนางสาวจิตรพัฒน์ พัตินภพเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวอนุสรานามั่น สถานการณ์ยาเสพติด จากข้อมูลการค้นหาคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในนักเรียนที่ติดยาเสพติด และค้ายาเสพติดในปีพุทธศักราช 2566 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าไม่มีนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดยาเสพติดและค้ายาเสพติด ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5 ด้าน มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านยางตะพายดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด โดยมีคณะกรรมการประกอบด้วยนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีห้องเรียนที่ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 3 ห้องเรียน ผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว มีห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจำนวน 3 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนบ้านยางตะพายได้ดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว โดยมีระบบบริหารจัดการ หรือดำเนินการห้องเรียนสีขาวอย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการทุกกลุ่มสารวิชา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพและมีการประเมินห้องเรียนสีขาวพร้อมมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานให้ปฏิบัติงานได้ดียิ่งขึ้นไป โรงเรียนบ้านยางตะพายได้ดำเนินการจัดทำระเบียบโรงเรียนบ้านยางตะพาย ว่าด้วยการคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ และประกาศโรงเรียนบ้านยางตะพาย เรื่องโรงเรียนบ้านยางตะพายเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านยางตะพายได้จัดทำกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ เป็นส่วนหนึ่งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านยางตะพาย มีการดำเนินงานตามมาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ และมีการสรุปผลการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ปีพุทธศักราช 2566 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนร่วมกันจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนไม่ให้มีมุมอับหรือจุดเสี่ยงต่อการสูบบุหรี่ และจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบ้านยางตะพายได้วางแผนและกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษา บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านยางตะพายได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกัน เพื่อควบคุมบุหรี่ทั้งบริเวณในและนอกโรงเรียน โดยมอบหมายให้นักเรียนแกนนำ4ฝ่ายได้ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวัง ส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่ในช่องทางที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง Facebook ไลน์แผ่นพับ ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนมีภูมิคุ้มกันในการปกป้องตนเองจากการสูบบุหรี่ ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมรณรงค์บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ และชักชวนให้คนในบ้านเลิกสูบบุหรี่ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านยางตะพายมีกระบวนการป้องกันคัดกรอง และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันการเริ่มสูบบุหรี่ของนักเรียน โดยการสังเกตนักเรียนที่ชอบหนีเรียนมาโรงเรียนสายชอบแกล้งเพื่อน โรงเรียนมอบหมายให้ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนสอบถามข้อมูลจากผู้ปกครองเพื่อนนักเรียนด้วยกัน มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษานักเรียนที่สูบบุหรี่ให้เลิกสูบบุหรี่ และติดตามผลการเลิกสูบบุหรี่ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง จากกระบวนการป้องกันคัดกรองและติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันการเริ่มสูบบุหรี่ของนักเรียน โดยการสังเกตนักเรียนที่ชอบหนีเรียนมาโรงเรียนสาย ชอบแกล้งเพื่อน โรงเรียนมอบหมายให้ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียน สอบถามข้อมูลจากผู้ปกครอง เพื่อนนักเรียนด้วยกัน ผลปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนบ้านยางตะพายไม่มีใครสูบบุหรี่ การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านยางตะพายจัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก และวันต่อต้านยาเสพติด เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องบุหรี่ร่วมกับชุมชนมีการชี้แจง และขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชนไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ให้แก่เยาวชน ผลักดันให้ผู้นำชุมชนมีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ ในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านยางตะพาย ได้แจ้งเรื่องการผลักดันให้ผู้นำชุมชนมีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ โรงเรียนบ้านยางตะพายได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดังนี้ 1. กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข 2. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี 3. กิจกรรมกีฬา ดนตรี นันทนาการต้านยาเสพติด 4. กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือสำรวจค้นหากลุ่มเสี่ยง 5. กิจกรรมการแข่งขันทางวิชาการในระดับเครือข่าย เขตพื้นที่การศึกษา 6. กิจกรรมส่งครูและนักเรียนแกนนำอบรมเพื่อรับผิดชอบด้านยาเสพติด 7. กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย 8. กิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกของนักเรียนในวันสำคัญ 9. กิจกรรมสภานักเรียน 10. กิจกรรมสมาธิก่อนเข้าเรียนและสวดมนต์วันศุกร์ 11. กิจกรรมหนูน้อยยาพอจิตอาสา มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านยางตะพาย ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบส่งผลให้สามารถคัดกรองนักเรียนออกตามตัวชี้วัดได้ดีพอสมควร ทั้งนี้ได้ติดตามดูสภาพจริงที่บ้านของนักเรียนตามโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ทำให้ครูประจำชั้นได้ทำความรู้จักกับนักเรียนได้มากขึ้น จนสามารถจำแนกนักเรียนที่เป็นกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยง มีปัญหาเพื่อจะได้ดำเนินการส่งเสริมและช่วยเหลือต่อไป สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนบ้านยางตะพายประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอวชิรบารมี ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงบัว ในการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติดของนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง และรายงานผลการปฏิบัติงาน สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดยาเสพติดในระบบแคเทอร์ส โรงเรียนบ้านยางตะพายมีการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด รีเอ็กเรย์ภาคเรียนละ1ครั้ง ภาคเรียนที่ 1 ภายในวันที่ 30 มิถุนายน ภาคเรียนที่ 2 ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายนของปีการศึกษา และรายงานผู้บังคับบัญชา หน่วยงานต้นสังกัดในระบบแคเทอร์สตามลำดับ ตรวจสุขภาพนักเรียนโดยครูประจำชั้นตรวจสุขภาพโดยการสังเกตสุขภาพนักเรียนเป็นประจำทุกวัน เมื่อพบสภาพร่างกายหรือพฤติกรรมมีที่ส่อไปในทางเสี่ยงต่อยาเสพติด ให้มีการรายงานต่อผู้บริหารทันที สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงบัว ในการตรวจสุขภาพของนักเรียน โดยการประสานงานขอความร่วมมือในการตรวจสุขภาพนักเรียนทุกคนเป็นประจำทุกภาคเรียน เมื่อพบความผิดปกติของร่างกายที่ส่งผลมาจากยาเสพติดจะแจ้งข้อมูลไปยังโรงเรียน ซึ่งจากการตรวจสุขภาพนักเรียนโดยครูประจำชั้น และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังไม่มีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มาตรฐานที่ 3 ด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น ดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านยางตะพายได้ดำเนินการสร้างภาคีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงบัว โดยได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันว่า หากพบนักเรียนที่ใช้สารเสพติดจะช่วยกันดูแลบำบัดรักษาให้ จนนักเรียนมีสุขภาพที่ดีเป็นปกติ แต่งตั้งครูทำหน้าที่ในการดำเนินกิจกรรมส่งต่อ จัดสารสนเทศหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมที่จะส่งต่อนักเรียนไปยังหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องโดยตรงเช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดสำหรับนักเรียนที่ตรวจพบว่าปัสสาวะมีสารเสพติด ถือเป็นกลุ่มเป้าหมายนำเข้าสู่กระบวนการบำบัด ฟื้นฟู เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และมีการติดตามพฤติกรรมตรวจปัสสาวะอีกเป็นระยะ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษาตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อดำเนินงานเป็นคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษาและส่งต่อนักเรียนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในโรงเรียน 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา โรงเรียนมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินนโยบายในการบำบัดและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามี คลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนบ้านยางตะพายได้ดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาเพื่อให้คำปรึกษานักเรียนทั้งที่มีปัญหาด้านยาเสพติดปัญหาด้านการเรียน และกำลังเสี่ยงที่จะใช้สารเสพติด 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. มีการบันทึกให้คำปรึกษาโดยมีคุณครูรับผิดชอบรับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนทุกวัน ในวันเปิดทำการจัดการเรียนการสอน 5. รายงานผลการดำเนินงาน คณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนบ้านยางตะพายมีการรายงานผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ ภาคเรียนละ1ครั้ง มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข 5. รายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหา สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ 1. ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุม 2. รับสมัครนักเรียนที่สนใจเข้าร่วมชุมนุม 3. ดำเนินกิจกรรม 4. บันทึกการจัดกิจกรรม มาตรฐานที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ 1. กำหนดนโยบาย 2. กำหนดยุทธศาสตร์ โดยกำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงานโครงการ 3. กำหนดมาตรการ โรงเรียนมีการกำหนดมาตรการการลงโทษและมาตรการสร้างขวัญกำลังใจ 4. โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดให้มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. โรงเรียนมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ 4. มีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU โรงเรียนบ้านยางตะพายได้ดำเนินการสร้างภาคีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงบัว โดยได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันว่า หากพบนักเรียนที่ใช้สารเสพติดจะช่วยกันดูแลบำบัดรักษาให้จนนักเรียนมีสุขภาพที่ดีเป็นปกติ แต่งตั้งครูทำหน้าที่ในการดำเนินกิจกรรมส่งต่อจัดสารสนเทศหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมที่จะส่งต่อนักเรียนไปยังหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องโดยตรงเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดสำหรับนักเรียนที่ตรวจพบว่าปัสสาวะมีสารเสพติด ถือเป็นกลุ่มเป้าหมายนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และมีการติดตามพฤติกรรมตรวจปัสสาวะอีกเป็นระยะ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายดังนี้ 1. กิจกรรมตรวจสุขภาพ 2. กิจกรรมจิตอาสา 3. กิจกรรมครูแด่ 4. กิจกรรมวันสำคัญ สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้ดำเนินการ ดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. มีการบันทึกการกำกับติดตาม 4. มีการรายงานผลการดำเนินงาน